เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะอันแรก อ่ะโดยมีอุปกรณ์อยู่ก็คือแหล่งกำเนิดไฟมี หลอดไฟแล้วก็มีสายไฟเนี่ยแหละมีอยู่สามอย่าง ตอนนี้ให้นักเรียนลองช่วยกันคิด แล้วก็ร่างภาพลงไปในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่อ่าหนึ่งว่า พอเราวาดภาพได้แล้วครูจะแจกอุปกรณ์ไปให้แต่ละกลุ่มนะคะ เขาเรียกว่าอะไรใส่ถ่านใส่อะไรต้องดูใช่ไหมคะเพราะว่าถ่านมันมีกี่ขั้ว อ่าสองขั้วมันมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหมอ่าลองดู
อันนี้มันก็ใส่กับขั้วบวกไม่ใช่เหรอ เนี่ยบวกอยู่ฝั่งนี้ เออ บวกก็ต้องอยู่ในฝั่งนี้ เดี๋ยว อันนี้สี
กัดแดดแต่ต่อยังไงก็ได้ให้อุปกรณ์ที่ตัวเองมีใช้ให้ครบทุกอันและหลอดไฟต้องสว่าง
การพัฒนาเรียนชั้นป .หก ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นนะคะ
อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าถ่าน สายไฟ หลอดไฟค่ะ วิธีการใช้ถ่านมีหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้า
กลุ่มสอง เอาเลย ถ้าต่อไฟฟ้าตามภาพจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างหรือไม่
สว่างสว่าง
ปริศนาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ไม่ใช่เหรอเขาก็ให้จับไม่